ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2565 ซึ่งก็คือปลายปีหน้านี้เองครับ ล่าสุด GPX ได้มีการซุ่มพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โดยได้มีการผนึกกำลังกับ สวทช หรือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ในโครงการพัฒนามอเตอร์ไฟฟ้า ระหว่าง Pioneer Motor กับ GPX ซึ่งในคลิปที่ผ่านมา ผมได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลไปครับว่า จากการที่ GPX ได้มีการนำภาพ background ของ Demon GR 200R มาทำเป็นภาพข่าวทำให้มีการวิเคราะห์ได้ว่า GPX นั้นน่าจะนำรุ่น Demon GR 200R มาพัฒนาเป็นรถไฟฟ้าในอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม GPX นั้นคงไม่ได้มีการพัฒนา Demon GR ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว น่าจะมีการเตรียมแผนพัฒนารถไฟฟ้าให้กับสกูตเตอร์รุ่นยอดนิยมอย่างเช่น Drone 150 cc รุ่นใหม่ล่าสุด ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า การเปิดตัวของ GPX Drone นั้นสามารถทำยอดจับจองถล่มทลายกว่า 15,000 คัน ในเวลาเพียงแค่ 2 เดือน นับเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการของวงการมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ซึ่งก็มีคุณผู้ชมหลายท่านบ่นกันเข้ามาครับว่า จับจองไปแล้วยังไม่ได้รับรถเลย จากการตรวจสอบข้อมูลนะครับไปยัง GPX ก็ปรากฏว่า ขณะนี้กำลังการผลิตของโดรน 150 cc นั้นทำได้ระหว่าง 2,000 ถึง 3,000 คันต่อเดือน เพราะฉะนั้นใครที่จับจองอยู่ในตอนนี้อดทนรอกันหน่อยครับ นับเป็นความสำเร็จของ GPX กับการเปิดตัวรถสกูตเตอร์รุ่นแรกของทางค่าย ถ้าเปรียบเทียบยอดขายระหว่าง Demon GR 200R กับโดรนแล้วก็จะเห็นว่ายอดขายของโดรนนั้นมีมากกว่า เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายมีขนาดกว้างกว่า ใหญ่กว่า เด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ขับขี่ได้หมด ดังนั้นผมมีความเชื่อครับว่า นอกจาก Demon GR 200R ที่อาจเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นแรก แต่ว่าโดรนนั้นน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พัฒนาตามออกมาเป็นไฟฟ้าอย่างแน่นอน ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่า GPX อาจจะมีการวางแผน เปิดตัวรุ่นโดรนไฟฟ้าออกมาก่อนก็เป็นได้ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามถึงข้อดีข้อเสียของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่ารถไฟฟ้านั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ปล่อยก๊าซพิษ หรือว่าควันพิษ โดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนในอนาคต ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือ ไม่ต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิง ข้อที่ 3 ประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา ข้อที่ 4 อุปกรณ์ต่างๆ มีความทนทานมากกว่าเครื่องยนต์ ข้อที่ 5 ก็คือเสียงมอเตอร์จะเบากว่าท่อไอเสียมาก ส่วนข้อด้อยของรถไฟฟ้าก็คือว่า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั้นมีราคาค่อนข้างสูง การใช้แบตธรรมดาแบบตะกั่วนั้นประสิทธิภาพต่ำ กำลังไฟน้อย ชาร์จนาน ขณะที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั้น แม้ว่าจะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า แต่ก็มีราคาที่แพงกว่า การชาร์จใช้เวลาหลายชั่วโมง วิ่งได้ประมาณ 60-80 กิโลเมตรก็หมดแล้ว รวมถึงความเร็วที่ได้ในการใช้งานประมาณ 50-60 กิโลเมตรชั่วโมงนั้น ต้องบอกว่าไม่เพียงพอต่อการใช้งานครับ ถ้าหากว่าทางค่าย GPX สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ไม่สูงจนเกินไป ราคาค่าตัวนะครับอยู่ในขอบเขตที่ทุกคนรับได้ บวกกับประสิทธิภาพของการใช้งาน สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งผมคิดว่า ความเร็วตรงนี้จะเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับคนเมือง สามารถทำความเร็วได้ เร่งเวลาได้ และสามารถเร่งแซงรถใหญ่ได้ เช่นรถเมล์รถบรรทุก รวมถึงระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จ1ครั้ง ต้องมากพอต่อการใช้งานในเมือง สามารถวิ่งไปกลับจากบ้านไปที่ทำงาน กลับมายังบ้านได้ต่อการชาร์จ1ครั้ง ถ้าทำได้แบบนี้หรือว่าดีกว่านี้นะครับ รับรองว่า GPX สามารถแจ้งเกิดรถไฟฟ้าได้อย่างสบายๆ ในอนาคตไม่นานจากนี้ แบตเตอรี่รูปแบบใหม่จะเกิดขึ้น อย่างล่าสุดนั้นทางโตโยต้ายักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกรถยนต์ ได้มีการประกาศถึงแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ก็คือ Solid State โดยมีการแถลงข่าวยืนยันอย่างชัดเจน วันที่ 10 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา โดยได้มีการพูดถึงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ชนิดนี้ว่า เล็กกว่า เบากว่า วิ่งได้ไกลกว่า แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน และชาร์จเต็มในเวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น ต้องบอกเลยครับว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก แต่ราคาวันนี้ยังถือว่าแพงอยู่มากครับ ก็คาดหวังครับว่าในอนาคตนั้นแบตเตอรี่แบบ Solid State อาจจะมีโอกาสพัฒนามาสู่รถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นได้ เพียงแต่ว่าจะมาเร็วแค่ไหน แต่ในเบื้องต้นนะครับทาง GPX ก็คงจะใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนไปก่อน มาดูกันครับว่า รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ GPX ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีหน้า จะเป็น Drone ไฟฟ้าหรือไม่ ซึ่งอาจจะเป็นการขายควบคู่กันไป ระหว่าง Drone 150 และก็ Drone ไฟฟ้า เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ